ไม่มีอะไรใหม่ ต้องแสวงหาอีกแล้ว เพราะใจของฉันมีพระแก้วใส
ชมรม Inner Peace Club ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอเรียนเชิญผู้รักสันติสุขภายในทุกท่าน ร่วมโครงการปฏิบัติธรรม 7 วัน Inner Peace Meditation Program ปฏิบัติธรรมวันละ 9 ชั่วโมง ณ บ้านไร่กฤษวรรณรีสอร์ทวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เป็นประจำทุกเดือน ดังนี้ รุ่นที่ 23 วันที่ 30 กันยายน ถึงวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 รุ่นที่ 24 วันที่ 7 ถึงวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 รุ่นที่ 25 วันที่ 14 ถึงวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 สอบถามรายละเอียดได้ที่ ทุกวันอาทิตย์ เสา N26 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย หรือโทร 08-7535-1727 และทางเว็บไซต์ www.innerpeace.tv
ฉันมีสุขสดชื่น